ครับ สวัสดีครับ มาแล้วมาแล้ว รายการครบทุกรสกับมหายศพาเที่ยวครับพี่น้องผมมื้อนี้อาจจะแหวกแนวครับบ่ได้พาไปเที่ยวบ่ได้พาไปเขาวัดฟังธรรมครับบ่ได้พาไปกินข้าวครับมื้อนี้เฮาสิพาไปเบิ่งกับน้องคนหนึ่งนะครับ ที่สามารถลดน้ำหนักนะครับ เรื่องของสุขภาพนะครับ จากหน้ามือเป็นหลังมือเป็นยังไงติดตามชมได้ณบัดนี้เชิญครับ สวัสดีครับ มาพบพ้อกับมวลครบรสทุกรสชาติ ทุกอารมณ์ จะได้สาระจากมหายศพาเที่ยวมื้อนี้บ่ต้องการพามาเที่ยวแต่ว่ามาสัมภาษณ์น้องนะครับ มันเป็นสิ่งที่อะไรที่มันเป็น Amazing Amazing จริงๆครับพี่น้องผมนะครับ จากหน้ามือไปหลังมือครับ เป็นจังไงขอสัมภาษณ์น้องกันแล้วกันเนาะสวัสดีครับน้อง
สวัสดีค่ะ
ครับ ชื่ออะไรเนาะแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะก็ ชื่อชงชนกวรรณโกศินทร์นะคะ ชื่อเล่นชื่อเป็ดน้อยค่ะ
ครับผมทีนี้เป็ดน้อยสมชื่อเนาะแต่ก่อนเป็นยังไงเนาะ
แต่ก่อนก็จะเป็นเป็ดใหญ่เป็ดอ้วนเลยค่ะ
เป็ดใหญ่เป็ดอ้วนเลยนะครับนะครับ ส่วนสูงเราโทษนะครับ
ส่วนสูงก็คือร้อยห้าสิบห้า
ร้อยห้าสิบห้า
น้ำหนักตอนนั้นที่อ้วนมากๆ คือประมาณแปดสิบเอ็ด แปดสิบสองค่ะ
ถามก่อนว่าก่อนหน้านี้ น้องหุ่นแบบนี้เพราะเป็นตามจากคุณพ่อคุณแม่หรือพี่น้องหรือยังไง
เออเราก็จะมีกรรมพันธุ์ด้วยค่ะซึ่งกรรมพันธุ์ทางทางครอบครัวเราจะจะจะมีรูปร่างลักษณะคืออ้วนแล้วก็ตัวตัวใหญ่
อ๋อเป็นกรรมพันธุ์ ครับผม
แต่เราแต่เราเกิดมาก็คือเราเราตัวเตี้ย เราเตี้ยแล้วเราก็อ้วน แล้วเราก็ดำด้วยเนาะนะตรงนี้ก็คือเราก็เลยว่าเออเราก็กินทำตามธรรมดาของเราเนี่ยค่ะไม่ได้เกิดอะไรขึ้น
อืม อะไรคือแรงบันดาลใจ
อะไรคือแรงบันดาลใจคือต้องบอกก่อนว่าหนึ่งเราเราไปหาหมอคือเราเองนะคะมีโรคประจำตัวซึ่งเป็นโรคความดันโลหิตสูง
อืม อืม
โรคไขมันเนาะเป็นคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดแล้วก็ไปหาหมอเป็นประจำคุณหมอก็ให้คำแนะนำว่าควรจะลดน้ำหนักแต่เราไม่ได้เล็งเห็นถึงข้อสำคัญของมันว่าทำไมต้องลดล่ะในเมื่อมียาในเมื่อมียาให้เรามาทานถ้าคนที่กินยาพวกนี้จะรู้ดีว่าเราจะได้กินยาควบคุมไขมันที่มันเป็นเม็ดสีแดงแล้วก็ขาวนะคะเป็นแคปซูลแล้วก็จะเป็นยาความดันปรับความดันทุกวันเราก็กินประมาณเม็ดวันละสองถึงสามเม็ดนะคะต่อครั้งแล้วทีนี้มีครั้งหนึ่งก็คือเราได้ได้แรงบันดาลใจอีกอย่างหนึ่งก็คือกับน้องที่ร่วมงานด้วยกัน
อืม ครับ อืม ครับ ครับ
เขาก็ลดน้ำหนักลงลงมากมากเลยเราก็เลยถามตอนนั้นเรายังดูถูกเขาด้วยซ้ำว่าทำเพื่ออะไรทำไปทำไม
อืม
มันทำแล้วเขาพอเขาพูดให้ฟังมันมันดูเยอะแยะในการกินนู่นนี่นั่นเราก็บอกโอ๊ยไม่ไหวหรอกแต่เมื่อไปหาคุณหมออีกรอบหนึ่งคุณหมอบอกว่าถ้าเราตรวจเจอค่าไขมันน่ะนะคะที่มันสูงมันไปเกาะตับแล้ว
ครับ ครับ อืม
หมอบอกว่าถ้าไม่กินก็ถ้าถ้าถ้าไม่ยอมลดมันก็จะทำให้เกิดโรคตับแข็งได้
มีผลข้างเคียงเยอะแยะมากมาย
เยอะแยะมากมายค่ะนั่นคือแรงบันดาลใจ
อ่า อืม
อย่างหนึ่งที่ที่ทำให้เราเริ่มเริ่มที่จะสนใจการลดน้ำหนัก
ครับแล้วต่อมาก็เริ่มใช้เวลานานไหม
ค่ะ ใช้เวลานานไหมก็ประมาณตอนนี้ถ้าเขาตอนนี้ก็คือห้าเดือนแล้วค่ะ
ห้าเดือนจากแปดสิบ
ห้าเดือน เอ็ดแปดสิบสอง
แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง เดี๋ยวนี้ณปัจจุบันนี้
ตอนนี้ก็ประมาณหกสิบสี่ค่ะ
เฮ้อโอ้ไม่ไม่น่าเชื่อ
หกสิบสี่ค่ะจริงๆค่ะ
สรุปว่ากี่ลดลงกี่กิโล
เกือบสิบห้าโลค่ะ
เกือบสิบห้าโล
สิบห้าสิบหกโลค่ะประมาณ
ปกติถ้าลดแบบนี้เขาต้องอาศัยการกินยาเปล่า
ไม่ได้ทานเลยค่ะรับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์ถามว่าแต่ก่อนเคยทานไหมมีเหมือนกันที่จะมีตัวช่วยอ่ะเป็นการทานยาแต่ปรากฏว่ามันไม่ได้ผลคำว่ามันไม่ได้ผลมันทำให้อ่าโยโย่ก็คือน้ำหนักเด้งกลับที่ปริมาณเยอะขึ้นเพิ่มขึ้นอีกเราเลยไม่ทานเลยค่ะเลยมาใช้การใช้สูตรตามที่น้องคนหนึ่งได้แนะนำ
ไม่ได้ทาน มีเหมือนกัน อืม
นะคะว่าว่าควรจะทำอย่างไร
นี่นี่คือสาระน่ารู้สาระน่ารู้นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพสอบถามน้องได้เลยนะครับ สอบถามน้องได้เลย ถือว่าเป็นไอดอลของการทำเพื่อสุขภาพ ไม่ใช่แค่หุ่นดีอย่างเดียวนะครับ แต่สุขภาพก็ดีด้วยนะครับ ท้ายคลิปนี้ก็จะให้น้องโชว์หุ่น
โอ้
หุ่นนะครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ยืน
อ่ะได้ค่ะกับตอนนี้มันจะต่างกันมากน้อยแค่ไหนก็จะเห็นค่ะว่าพุงจะหายไปเลยแล้วตอนนี้จะเป็นกล้ามเนื้อขึ้นมาแทนนะคะโอ้ถ้าถ้าไม่ติดเลยจะเปิดให้ดู
หุ่น ครับผมครับผมขอบคุณมากครับน้องครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
จบไปเป็นการสัมภาษณ์น้องนะครับ น้องที่ ร่วม
แค่บอกแค่เรา
งานร่วมกันนะครับ พี่น้องผมนะครับแม้กระทั่งผมกับอู้ตกใจตกใจครับตกใจกับการ ใช้ชีวิตของน้องนะครับเผลอแป๊บเดียวนะครับ สามสี่ เดือนการเปลี่ยนแปลงแบบรวดเร็วมาก ปกติถ้า สามสี่ สัปดาห์นี้ลดลงจากห้าขีดหกขีดนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่ สำหรับผมเลยนะครับ แต่ว่าน้องนะครับก็สมควรที่จะนำให้กับทุกคนคนที่สนใจนะครับ ได้เห็นเป็นไอดอลหรือว่าเป็นแบบอย่างเป็นแนวทางไม่ได้กินยานะครับ แต่ว่าเขารักษาตามมาตรการขั้นตอนอะไรต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ จนสามารถจาก แปดสิบสอง เหลืออยู่ หกสิบสี่ หกสิบห้า slim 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 ครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับมหายศพาเที่ยวเลยนะครับพี่น้องผม นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับที่เป็นสาระเรื่องของสุขภาพขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ